นะโม นะ คือมารดา โม คือบิดา ในปีพ.ศ. 2463 เดือน 3 ข้างขึ้น หลังจากออกพรรษาแล้ว เป็นระยะเวลาที่ท่านอาจารย์ครูดี หลวงปู่ฟั่นอาจาโร และพระอาจารย์กู่ ธรรมทินโน ได้พบหลวงปู่มั่นภูริทตโต ต่อมาได้ปวารณาตน ขอเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สาเหตุที่พบกันมีอยู่ว่า ระยะเวลาดังกล่าว หลวงปู่มั่น พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรอีกหลายรูป ได้เที่ยวธุดงค์ไปพักที่วัดป่าภูไทยสามัคคี บ้านม่วงไข่ ตำบลพนา อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร ญาติโยมทั้งหลายในบ้านม่วงไข่ ได้พากันไปนมัสการ และขอฟังพระธรรมเทศนาของท่าน สำหรับพระภิกษุที่ไปร่วมฟังด้วยในคราวนั้น ก็มีท่านอาญาครูดี หลวงปู่ฟั่น และอาจารย์กู่ หลวงปู่มั่นได้แสดงพระธรรมเทศนาเบื้องต้น ในเรื่องการให้ทาน รักษาศีล และการบำเพ็ญภาวนา ตามขั้นภูมิของผู้ฟัง ว่าการให้ทานและการรักษาศีลภาวนานั้น ถ้าจะให้เกิดผลานิสงส์มาก จะต้องละจากความคิดเห็นที่ผิดให้เป็นถูกเสียก่อน ท่านยกตัวอย่างที่ใกล้ตัวชาวบ้านมากที่สุดขึ้นอ้างว่า ชาวบ้านม่วงไข่นั้น ส่วนใหญ่นับถือภูตผีปีศาจตลอดจนเทวดาและนางไม้เป็นสรณะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เหลวไหลไร้เหตุผล ท่านได้แสดงข้อเท็จจริงขึ้นหักล้างหลายประการ และได้แสดงพระธรรมเทศนาอันลึกซึ้ง จนกระทั่งชาวบ้านเห็นจริง ละจากมิจฉาทิฏฐิ เลิกนับถือภูตผีปีศาจตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โยมคนหนึ่ง คืออาชญาขุนพิจารณ์ บุญมาก สุวรรณรงค์ ผู้ช่วยสมุหบัญชี อำเภอพนานิคม ซึ่งเป็นบุตรชายของพระเสนานรงค์ สุวรรณ เจ้าเมืองพนานิคมคนที่สี่ และเป็นนายอำเภอพนานิคมคนแรกในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้กราบเรียนถามหลวงปู่มั่นว่า เหตุใดการให้ทานหรือการรับศีลจึงต้องตั้งนะโมก่อนทุกครั้ง จะกล่าวคำถวายทานและรับศีลเลยทีเดียวไม่ได้หรือ หลวงปู่มั่นได้แสดงธรรมเรื่องมโนอย่างลึกซึ้งให้ฟัง เหตุใดหนอ นักปราชญ์ทั้งหลาย จะสวดก็ดี จะรับศีลก็ดี หรือจะทำการกุศลใดๆก็ดี จึงต้องตั้งนะโมก่อน จะทิ้งนะโมไม่ได้เลย เมื่อเป็นเช่นนี้ นะโมก็ต้องเป็นสิ่งสำคัญ จะยกขึ้นพิจารณา ได้ความปรากฏว่า นะ คือธาตุน้ำ โม คือธาตุดิน พร้อมกับบทพระคาถาขึ้นมาว่า มาตาเปติกสัมภโว โอทนะกุมมาสปปัจจโย สัมภวธาตุของมารดาบิดา ผสมกัน จึงเป็นตัวตนขึ้นมา เมื่อคลอดจากครรภ์มารดาแล้ว ก็ได้รับข้าวสุกและขนมกุมาศเป็นเครื่องเลี้ยงจึงเจริญเติบโตขึ้นมาได้ นะ เป็นธาตุของมารดา โม เป็นธาตุของบิดา ฉะนั้น เมื่อธาตุทั้งสองผสมเข้าไป ฝ่ายธาตุของมารดาเคี่ยวเข้าจนได้นามว่า กลละ คือน้ำมันหยดเดียวณที่นี่เอง ปฏิสนธิวิญญาณเข้าถือปฏิสนธิได้ จิตจึงได้ปฏิสนธิในธาตุนะโมนั้น เมื่อจิตเข้าไปอาศัยแล้ว กลละก็ค่อยเจริญขึ้นเป็นอัมพุชะ คือเป็นก้อนเลือด เจริญจากก้อนเลือดมาเป็นคณะ คือเป็นแท่ง และเปสี คือชั้นเนื้อ แล้วขยายตัวออกคล้ายรูปจิ้งเหลน จึงเป็นปัจจสาขา คือแขนสอง ขาสองหัวหนึ่ง ส่วนธาตุพอพาน คือลม ทอทง คือไฟนั้น เป็นธาตุเข้ามาอาศัยภายหลัง เพราะจิตไม่ถือ เมื่อละจากกลละนั้นแล้ว กลละก็ต้องทิ้งเปล่า หรือสูญเปล่า ลมและไฟก็ไม่มี คนตาย ลมและไฟก็ดับหายสาบสูญไป จึงว่าเป็นธาตุอาศัย ข้อสำคัญจึงอยู่ที่ธาตุทั้งสอง คือนะโมเป็นดั้งเดิม ในการต่อมา เมื่อคลอดออกมาแล้วจึงต้องอาศัยนอหนู คือมารดา โม คือบิดา เป็นผู้ทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงมา ด้วยการให้ข้าวสุก และขนมกุดมาศเป็นต้น ตลอดจนการแนะนำสั่งสอนความดีทุกอย่าง ท่านจึงเรียกมารดาบิดาว่า บุพจารย์ เป็นผู้สอนก่อนใครๆทั้งสิ้น มารดาบิดา เป็นผู้มีเมตตาจิตต่อบุตรธิดา จะนับจะประมาณไม่ได้ มรดกที่ท่านทำให้ กล่าวคือ รูปกายนี่แหละเป็นมรดกดั้งเดิม ทรัพย์สินเงินทอง อันเป็นของภายนอก ก็เป็นไปจากรูปกายนี้เอง ถ้ารูปกายนี้ไม่มีแล้ว ก็ทำอะไรไม่ได้ ชื่อว่าไม่มีอะไรเลย เพราะเหตุนั้น ตัวของเราทั้งตัวนี้ เป็นมูลมรดกของมารดาบิดาทั้งสิ้น จึงว่าคุณของท่าน จะนับจะประมาณไม่ได้เลย ปราชญ์ทั้งหลาย จึงหาได้ละทิ้งไม่ เราต้องเอาตัวเรา คือนะโมตั้งขึ้นก่อน แล้วจึงทำกิริยาน้อมไหว้ลงภายหลัง นะโม ท่านแปลว่านอบน้อมนั้น เป็นการแปลเพียงกิริยา หาได้แปลต้นกิริยาไม่ มูลมรดกนี่แหละเป็นต้นทุน ทำการฝึกหัดปฏิบัติตน ไม่ต้องเป็นคนจนทรัพย์สำหรับทำทุนปฏิบัติ นะโม เมื่อกล่าวเพียงสองธาตุเท่านั้น ยังไม่สมประกอบ หรือยังไม่เต็มส่วน ต้องพลิกสระพยัญชนะดังนี้ คือเอาสระอะ จากตัวนอหนู มาใส่ตัวมอม้า เอาสระโอจากตัวมอม้า มาใส่ตัวนอหนู แล้วกลับตัวมะ มาไว้หน้าตัวโน เป็น มโน แปลว่าใจ เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงได้ทั้งกายทั้งใจ เต็มตามสมควรแก่การใช้เป็นมูลฐาน แห่งการปฏิบัติได้ มโน คือใจนี้เป็นดั้งเดิม เป็นมหาฐานใหญ่ จะทำ จะพูดอะไร ก็ย่อมเป็นไปจากใจนี้ทั้งหมด ได้ในพระพุทธพจน์ว่า มโนบุพพังคมาธัมมา มโนเศรษฐา มโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจถึงก่อน มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จแล้วด้วยใจ พระบรมศาสดา จะทรงบัญญัติพระธรรมวินัย ก็ทรงบัญญัติออกไปจากใจ คือมหาฐานนี้ทั้งสิ้น เหตุนี้เมื่อพระสาวก ผู้ได้มาพิจารณาตาม จนถึงรู้จักนโมแจ่มแจ้งแล้ว มโนก็สุดบัญญัติ คือพ้นจากบัญญัติทั้งสิ้น สมบัติทั้งหลายในโลกนี้ ต้องออกไปจากนะโมทั้งสิ้น ของใครก็ก้อนของใคร ต่างคนต่างถือเอาก้อนอันนี้ ถือเอาเป็นสมบัติ บัญญัติตามกระแสแห่งน้ำโอคะ จนเป็นอวิชชาตัวก่อภพก่อชาติ ด้วยการไม่รู้เท่า ด้วยการหลงถือว่า ตัวเป็นเรา เป็นของเราไปหมด จงพากันมีสติ คอยระวังตัว อย่าให้เป็นคนประเภทไปลานเปล่าๆ เรียนเปล่า และตายทิ้งเปล่า ไม่มีธรรมอันเป็นสมบัติของตัวอย่างแท้จริงติดตัวบ้างเลย ใจนี้แหละ คือสมบัติอันล้ำค่า จึงไม่ควรอย่างยิ่ง ที่จะมองข้ามไป คนพลาดใจ คือไม่สนใจปฏิบัติต่อใจดวงวิเศษในร่างนี้ แม้จะเกิดอีกสักร้อยชาติพันชาติ ก็คือผู้เกิดผิดพลาดนั่นเอง หากคนดีมีศีลธรรมในใจ หายากยิ่งกว่าเพชรนิลจินดา ได้คนเป็นคนดีเพียงคนเดียว ย่อมมีคุณมากกว่าเงินเป็นล้านล้าน เพราะเงินเป็นล้านล้าน ไม่สามารถทำความร่มเย็นให้แก่โลกได้อย่างถึงใจ เหมือนได้คนดีทำประโยชน์ ทาน ศีล ภาวนา เป็นรากเหง้าของความเป็นมนุษย์ และเป็นรากเหง้าของพระศาสนา ที่มนุษย์ต้องคอยสั่งสมให้มาอยู่ในนิสัย อดีตควรปล่อยไว้ตามอดีต อนาคตควรปล่อยไว้ตามกาลของมัน ปัจจุบันเท่านั้นจะสำเร็จประโยชน์ได้ เพราะอยู่ในฐานะที่ควรทำได้ ไม่สุดวิสัย